มีความคิดที่แตกต่างกันสิบคนเลย อ่า มันไม่เหมือนกัน สิ่งของ ใช่ไหม บริหารสิ่งของก็ เออ ทำอันนี้เท่าไหร่ยังไง เอาไปใช้ยังไง มันเหมือนสโตร์อะ มาเบิกของใช้ของอะไรเนี่ย เราก็บริหารจัดการได้ แต่คนไม่ใช่อะ คนยากกว่าเยอะ อืม เพราะความนึกคิดความคิดความอะไรไม่เหมือนกันเนี่ย อืม การบริหารมันก็จะต่างกันไป นี่แหละ ก็ว่ากันเนาะ อืม คุณมณีรัตน์นะครับ สวัสดีครับผม ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี นะ ก็หวังว่านะครับ หวังว่ามันเอาไปใช้ได้นะ ในวิธีการแบบนี้ เอาไปใช้ได้ อ่า เราก็ต้องปรับตัวด้วยนะครับ ปรับตัว ปรับตัวให้เข้ากันได้ แล้วก็หนึ่ง เอาใจเข้ามาใส่ใจเราให้มากที่สุด นี่แหละคือสำคัญเป็น อ่า เป็นแง่ เป็นแง่ของการบริหารคนเลยล่ะ มันจะเป็นแบบนั้นนะครับ อ่ะ ก็ทักทายกันนะครับ คุณก็ว่ากันไปเลยเนาะ ใครทำดีก็ว่ากัน ได้ดีก็ว่ากัน ไม่ได้ดีก็ว่ากันนะครับ นี่ ทักทายกันไป สุดท้ายก็แยกย้ายกันอยู่ดีนะครับ สุดท้ายก็แยกย้าย คืออยู่ให้เขารักนะ จากให้เขาคิดถึง เอาอย่างนั้นดีกว่า อ่า ไปมาหาสู่กันได้ตลอด ถ้าอย่างนั้นน่ะบางครั้งคนเราก็อาจจะลืมนึกถึงข้อนี้ไปนะครับ เอฟ ซี นะ ลืมนึกถึงการ อ่า บริหารจัดการตรงนี้ไป อืมช่วงนี้นะครับ เอฟ ซี นะ ก็เห็น อ่า ทางป้าแกขายเสื้อผ้า เอ่อ แอดก็งงว่า เอ้า เขาไม่ได้ขาย อ่า ของของเขาแล้วหรือ เออ เห็นแกขายเอาเสื้อผ้ามาขายนะครับ แล้วพวก พวกของอย่างอื่น เขาไม่ได้ขายแล้วหรือไงนะ เออ เห็นแกเอาเสื้อผ้า เสื้อคราม เสื้ออะไรมาขายนะครับ แล้วพวก พวกกาแฟนะครับ พวกครีม พวกอะไรพวกนี้ ไม่ได้ขายแล้วหรือไง เออ แอดก็ไม่ได้ค่อยเข้าไป อ่า สังเกตการเท่าไหร่นะ เอ๊ะ เห็นว่า เห็นแกเอาเสื้อผ้ามาขาย เออ หรือว่าหันมาขายเสื้อผ้าดีกว่า หรือเปล่านะครับ หรือว่าขายเสื้อผ้าควบคู่ไปด้วย เออ ถ้าขายหลายๆอย่างมันก็ดีนะครับ เออ มันก็ดี มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับ การขายของเนี่ยนะครับ อ่า บริหารคนต้องมีพระเดชนะ และพระคุณถูกต้องครับผม ใช่ มันต้องมีสองอย่างเลยควบคู่กันไป มีอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ นะ มีอย่างใดหนึ่งหนึ่งก็ไม่ได้ อันนั้นถูกต้องนะครับ เพราะเราโดนอบรมมาเป็นแบบนี้นะ โดนเรียนมาเป็นแบบนี้ เออ การเรียนการบริหารนะครับ มันเป็นมาแบบนี้จริงๆ เป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับ มันต้องขึ้นอยู่ว่าคนเขาจะเอาไปใช้หรือเปล่า อ่า เขาโดนเรียนมาแบบนี้หรือไม่นะ เออ มันต้องดูตรงนั้น แล้วการที่มีธุรกิจเนี่ยนะครับ เอสบอกได้เลยนะ การที่มีธุรกิจเนี่ย การที่เป็นเจ้าของธุรกิจเอาไว้ง่าย เราต้องเรียนรู้อย่างมากก็คือบัญชี สำคัญที่สุดคือบัญชีนะครับ บอกตรง อย่างอื่นไม่ต้องคุยกัน สำคัญมากๆเลยคือหัวใจของมันคือบัญชี เราต้องเรียนรู้ ถึงเราจะไม่เคยได้เรียนมาก่อน แต่เราก็ต้องเรียนรู้บัน มันมากที่สุด เออ เอาให้มันมาก เราจะไม่สนใจเลยไม่ได้ครับ เราต้องสนใจเป็นอย่างมาก เราเป็น เราเป็นเจ้าของเนี่ย เราต้องสนใจไม่สนใจ เราจะไปปล่อยให้ลูกน้องทำไม่ได้ เออ หรือ หรือเราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองก็คือให้ลูกน้องสอนบ้างทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะ เราต้องเรียนรู้ในตัวเลขให้ได้ เพราะอะไร เพื่อไม่ให้มันเป็นการผิดพลาด เออ มันผิดพลาดได้นะ แอดบอกเลยเลยผิดพลาดได้เกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับบัญชีเนี่ย เกี่ยวกับรายรับรายจ่ายเกี่ยวกับ อ่า อะไรภาษีภาษีอะไรต่างๆนะครับ มันต้องเรียนรู้นะครับ เราจะไปไม่สนใจทำเป็นไม่สนใจไม่ได้ ถึงเราจะไม่ได้เรียนมา แต่เราก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเอกสารนะครับ เกี่ยวกับรายรับรายจ่าย เราต้องดูทุกวัน ดูว่าเข้าเท่าไหร่ออกเท่าไหร่ไปยังไงนะครับ แบบไหน เราต้องเรียนรู้เพราะอะไรอ่ะ ไม่ได้ ไม่ให้ลูกน้องมาโกหกเราได้เลย พูดง่ายๆนะ เพราะว่าเจ้าของบริษัทเนี่ย ไม่มีใครหรอกที่จะเขาจะไม่เรียนรู้เรื่องบัญชี เขาเรียนรู้ทุกคน ถึงจะเขาไม่ได้เรียนมา แต่เขาก็เรียนรู้ เออ ต้องเรียนรู้ให้ได้ เพราะว่ามันเป็นหัวใจตรงนี้ เอ่อ รายรับรายจ่ายนะครับ เออซื้อมาเท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่กำไรสุทธิเท่าไหร่เราก็ต้อง อ่าตอนนี้เราต้องดูรู้หมด แล้วก็แต่ละเดือนด้วยแต่ละวันแต่ละเดือนด้วยต้องดูครับเราจะไม่สนใจเรื่องอื่นหรอกเอาสนใจเรื่อง อ่าสำคัญก็คือหัวใจของมันก็คือ บัญชีนะครับ หลักๆเลย การตลาดนี่ใครก็ได้ นะ marketing เนี่ยใครก็ได้ เออเราให้คนมา อ่า ประกาศขายหรือ marketing เนี่ยนะครับซื้อคงซื้อของเนี่ย มันมันไม่ยากแต่บัญชียากกว่า บัญชียากกว่าแล้วมันก็ทำการกลบเกลื่อนได้ด้วยทำการ อ่า กลบเกลื่อนเรื่องตัวเลขได้ด้วย เอ่อซิกแซกได้เอาพูดง่ายๆ ถ้าใครทำเกี่ยวกับบัญชีจะรู้มันซิกแซกได้ เอ่อจะซื้อจัดจ้างเนี่ย มันได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเจ้าของบริษัทต้องเรียนรู้เรื่องนี้ เป็นอย่างมากอย่างอื่นไม่ต้องมาคุย อย่างอื่นเนี่ยมันเรื่องเล็กๆเอ่อหัวใจก็คือบัญชีเท่านั้น แล้วมันจะไม่มีคำว่าผิดพลาด เอ่อ ถ้าผิดผิดพลาดเรื่องบัญชีจะเป็นเรื่องใหญ่มากมันจะทำให้ปวดหัวมากเอาจริงๆพอปวดหัวสิเงินเงินตัวเลขไม่ตรงอ่ะ อ่าตัวเลขไม่ได้ตัวเลขไม่ตรงขาดสักสลึงหรือขาดบาทเดียวเนี่ย เราก็ต้องไปหามาแล้วว่าเฮ้ยมันตกหล่นตรงไหนมันต้องไม่ตกหล่นเลยนะแอดบอกได้เลยนะ ถ้าตกหล่น ไม่ได้นะปิดงบไม่ได้ ต้องว่ากันอย่างนั้นตกหล่นบาทเดียวก็ไม่ได้ ตัวเลขต้องลงตัวหมด อ่าต้องลงตัวกัน อ่าแต่ละวันนะครับแต่แต่ละวันแต่ละอะไรเงี้ย แล้วก็ เจ้าของต้องรับรู้ทุกเรื่องนะครับรายรับรายจ่ายนะครับซื้อมา ออกสินค้าออกเท่าไหร่ยังไงไปเท่าไหร่นู่นนี่นั่นต้องมีตัวเลข เราต้องมาตรวจสอบ อ่าต้องตรวจสอบ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ตรงนี้ตรงอื่นเราไม่สนใจ <laughs> เออ นะนี่คือหัวใจสำคัญ เขาเรียกว่าการบริหารครบถ้วน ทั้งบริหาร ทั้งบริหารคน บริหารองค์กรของเรา เออถ้าจะให้รู้ได้ก็ต้องบริหารองค์กรบริหาร อ่าเกี่ยวกับ อ่าผลิตภัณฑ์นะครับทรัพย์สินอะไรต่างๆของเราก็คือต้องเรียนรู้ทั้งหมด ถ้างั้นเราจะเป็นอ่า คือกล้าพูดได้เราต้องเรียนรู้ เขาถามเราต้องตอบได้ เออมันต้องเป็นอย่างนั้น เออว่าเราต้องรู้รายละเอียดเนี่ยตัวเลขทุกอย่างเราต้องรู้ไม่ใช่ให้เขามาพูดเปรยๆว่าเออก็เชื่อตามเขาไปงั้นไม่ใช่ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เพราะมันทำให้เจ๊งมาเยอะแล้ว แล้วมาไล่บี้ตอนหลังเขาเนี้ยมานั่งเอามือก่ายหน้าผากแล้วมันไม่ใช่ไง เอ่อ มีเยอะ เคยผิดพลาดเนี่ย ผิดพลาด เพราะบัญชี อ่า ซิกแซกเนี่ย อันตรายนะครับ อ่า แม่น้อยเดนมาร์กนะครับ สวัสดีครับผม นี่แหละ ก็บอกกล่าวกันนะครับ เพราะว่าเรามีประสบการณ์เนี่ยนะครับ มีประสบการณ์มาแล้ว ก็ถึงเอามาพูดนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้า ถ้าคุณ ถ้าคุณมีบริษัทนะครับ คุณก็ต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับบัญชีนะครับ นะ เกี่ยวกับทำบัญชีเกี่ยวกับอะไรเนี่ย พอจะรู้บ้าง แต่เราอาจจะไม่ได้เรียนบัญชีมา แต่เราก็ต้องรู้ อ่า ตัวเลขรู้รายรับรายจ่ายของบริษัทเท่าไหร่ ยังค่านู้นค่านี่อะไรยังไง เราต้องรู้หมดอ่ะ มันต้องอยู่ในกับเราด้วย เออ เพราะทุกอย่างเราต้องมีการเซ็นเนี่ย อนุมัติคือการเซ็น จะไปให้เขาจะไปให้ลูกน้องเป็นคนเซ็นเนี่ยไม่ได้ <laughs> เราต้องรับผิดชอบเต็มๆ เพราะเราคือเจ้าของ เออ นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ เราคือเจ้าของเราก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องพวกนี้ แล้วก็บริหารคนก็ต่างหาก จริงๆ จริงๆต้องแบ่งหน้าที่ ถ้าเราคือเล็กๆเนี่ยเราบริหารได้ เราบริหารทั้งหมดเลยก็ได้นะ ทั้งบัญชีเอ่ย ทั้งคนเอ่ย เพราะว่าคนไม่เยอะไง แต่ถ้าคนเยอะก็ต้อง ก็ต้องจ้าง เราก็จะมาคุมเป็นพีระมิดอะ พีระมิดใหญ่ๆ ก็คือเราอยู่สูงหมด อยู่เหนือกว่าคนอื่น แล้วก็แบ่งโซนออกไปซ้ายขวาก็คือใครคุมใคร ใครคุมอะไรแผนกอะไรก็แยกออกไป อ่า นะ เขาเรียกว่าจัด organize นะครับ ต้องแยกออกไป อ่า ตั้งแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการ คุมอะไรล่ะ store เหรอ อ่า หรือว่าคุมฝ่ายขาย marketing ก็แยกไป นะ จัดซื้อจัดจ้างก็ต่างหาก อ่า ก็แยกออกไป อ่า เช็คสต็อก อ่า โกดังสินค้า อ่า ก็ว่ากันไป อะไรอย่างเงี้ย ถ้า ถ้าพูดถึงใหญ่นะ เอ่อ ถ้าพูดถึงว่าเป็นบริษัทใหญ่ๆ มันก็ต้องแยกเป็นแผนก แผนก แผนกออกไป อ่า ใครดูแลตรงไหน คุมตรงไหนนะครับ แยกออกไปนะ สวัสดีเรื่องคนไม่จริงใจ นี่จะเป็นบทเรียนกับทุกคน อ่า มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ไม่จริงใจ มันก็เป็นบทเรียน แล้วบทเรียนเราได้รับมาบ่อยมากนะ คุณวันนะครับ <laughs> เอาจริงๆ บทเรียนนี่รับแล้วรับอีก บทเรียนแล้วบทเรียนอีก เออ ไม่จริงใจนะ ไม่จริงจัง เออ ไม่จริงใจ เออ แต่เราจริงใจเนี่ย เขาอาจจะจริงโจ้ก็ได้ เออ ก็เป็นไปได้นะ เรื่อง คือใจคนอ่ะมันไม่แน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องไปถามนะครับสวัสดีคุณปิดทวนด้วยนะครับคุณ จุกนะครับสวัสดีครับผม ไม่ต้องไปถามเรื่องบทเรียนนะครับเราโดนมาเยอะ นะโดนประจำด้วย บทเรียนราคาแพงแพงตลอดด้วย เออ เรื่องไหนล่ะที่มันไม่มีอ่ะมันไม่มีหรอกเพราะว่าแต่ก่อนอยู่กันเป็นร้อย อ่าอยู่กันเป็นร้อยห้อมล้อมกันเป็นร้อยแต่เรารู้ไหมล่ะว่าเขาจริงใจไหมไม่รู้ไม่มีใครรู้เลย จนกว่าเขาแสดงอ่าแสดงออกมาให้เห็นนั่นแหละเราถึงรู้ว่าอ๋อเขาไม่ได้จริงใจนี่เขามาเพื่อผลประโยชน์นี่ถูกไหมมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ เออ ใช่มันก็เป็นอย่างนั้นก็บอกแล้วว่าให้ให้เดินสองทางเลยนะครับเออซ้ายกับขวาเลย คือเราต้องทำตาม อ่านะ ทำตามกฎเกณฑ์ที่เขาเคยทำกันมามันต้องเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าเราจะไปอ่อนอย่างงู้นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เออมันสำคัญนะเรื่องนี้แอดบอกเลยเลยสำคัญ ใครจะบอกว่าไม่สำคัญไม่จริงอ่ะ อืม ใช่ คือกรรมน่ะรอให้กรรมสนองแล้วมันช้านะ <laughs> รอให้กรรมสนองแล้วมันช้าบอกเลยเลยช้ามาก เออกว่ามันจะสนองเราอะไม่รู้ว่าไปกันถึงไหนยังไงแล้ว เออ เพราะฉะนั้น ถ้าเราดำเนินการได้เนี่ย มันก็จบสิ แต่อย่างว่าแหละ นะมันขึ้นอยู่กับคน เออคนจะคนจะดีกับเราหรือจะยังไงก็แล้วแต่เออ มันอยู่ที่การกระทำ ใช่ไหมล่ะ ระยะเวลาเนี่ยมันเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ดีที่สุด เออขนาดระยะเวลายาวๆเนี่ยนะยาวมาก ผลสุดท้ายเนี่ย เขาอาจจะแปรเปลี่ยนไปก็ได้ นะ เอฟ ซี อาจจะแปรเปลี่ยนไปก็ได้ อืมคนมันไม่แน่นอน เพราะว่าร้อยพ่อพันแม่ เออร้อยพ่อพันแม่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแหละ ก็ว่ากันไป แต่สุดท้ายนะครับ เขาก็ไม่ได้มา หนึ่งเขาไม่ได้ใช่ญาติล่ะเอาพูดง่ายๆหนึ่งเขาไม่ได้ใช่ญาติไม่ใช่ญาติฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งของเราเลยขนาดญาติกันอะยังเละเลย ก็ไม่ต้องถามว่าคนอื่นเนี่ย เขาจะมาฝังรากอยู่กับเราไหมถูกไหมไม่มี <laughs> เอาจริงๆไม่มีหรอก เออญาติพี่น้องยังด่ากันเละเลย พ่อแม่ก็ยังมีประเด็นกัน กับลูกเต้าอย่างเงี้ยเอา แล้วนับภาษาคนอื่นเราจะไปพูดได้ยังไงเราจะไว้ใจได้ไหมไม่ได้ เออ คิดกันแค่นั้นดีกว่า พ่อแม่ยังปกครองลูกไม่ได้นับภาษาคนอื่นจะได้ไหมเอาถามแค่นี้นะ เออ คนอื่นก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่ใช่ไหมล่ะร้อยพ่อพันแม่